สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 แปด
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก็บตกเศรษฐกิจนะคะ เก็บตกเศรษฐกิจในช่วงนี้ค่ะ เราจะพาไปดูบรรยากาศเทศกาลวันวาเลนไทน์นะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันวาเลนไทน์แต่ว่าอีกด้านหนึ่งค่ะ ปัญหาการเมืองก็ยังคงหาบทสรุปไม่ได้นะคะ ภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมวันวาเลนไทน์จะได้รับผลกระทบจากปัญหาการเมืองหรือไม่ ติดตามจากรายงานกันค่ะ การซื้อขายดอกไม้วันนี้แถวปากคลองตลาดบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าปีนี้การสั่งจัดช่อดอกไม้ไม่ค่อยคึกคักเหมือนปีที่ผ่านมาอาจเป็นเพราะราคาดอกไม้ที่แพงขึ้นมากกว่าปกติ เนื่องจากสภาพอากาศเมืองไทยในช่วงที่ผ่านมามีอากาศที่เย็นจัดอีกทั้งปัญหาการเมืองที่กำลังร้อนระอุในตอนนี้ทำให้บรรยากาศวันแห่งความรักดูแล้วไม่ค่อยน่ารื่นรมเท่าไหร่นัก ขณะที่ธุรกิจเวดดิ้งการจัดงานแต่งงานปีนี้ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันไม่ว่าจากภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้นทำให้ต้นทุนการจัดงานก็สูงขึ้นด้วยอีกทั้งการแข่งขันของธุรกิจที่ค่อนข้างรุนแรงทำให้มีตัวเลือกสำหรับคู่รักมากขึ้นรวมทั้งปัญหาการเมืองที่ตอนนี้ก็ยังหาบทสรุปไม่ได้
ธุรกิจเกี่ยวกับ wedding เนี่ยกระทบแน่นอนนะครับ คือหนึ่งเลยในเรื่องของการเลื่อนฤกษ์แต่งงานมีเกิดขึ้นเราต้องกล้าที่จะเปิดใจกับกับคู่บ่าวสาวมากขึ้น และก็กล้าที่จะเป็นแรงเป็นกำลังใจให้เขาว่าไม่เป็นไรก็คือเลื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวพี่เองพี่พี่พยายามเข้าเข้าหาคู่บ่าวสาวทุกคู่นะครับที่มาใช้ฟินาเล่ถ้าสมมติว่าเขามีสิ่งที่เดือดร้อน เช่นแบบว่าโรงแรมแต่งติดม็อบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆคิดได้ก็คือว่าทางฟินาเล่เองเนี่ยจะไม่ได้มองมุมของการค้าเกินว่าแบบว่าถ้าคุณเลื่อนฤกษ์คุณผิดสัญญานะต้องมีค่าปรับยังไงไม่ใช่
หาคู่จะพูดตรงๆ จะไกด์คุณตรงๆถ้าลูกค้าไม่เข้าใจลูกค้าจะโกรธมาก
กุญชลีทรัพย์สินผู้ประกอบการธุรกิจจัดหาคู่ ยอมรับว่าปัญหาการเมืองในประเทศที่เกิดขึ้นอาจจะมีผลกระทบทำให้ลูกค้าบางกลุ่มชะลอการตัดสินใจสมัครเข้ามาใช้บริการบ้างซึ่งโดยปกติแล้วเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่มีลูกค้ามาใช้บริการสูงสุดเพราะเป็นเดือนแห่งความรัก
บางคนอาจคิดว่าเราดูถูก ธุรกิจก็ยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอาจจะมีชะลอบ้างช่วงการเมืองไม่แน่นอน คนก็อาจจะไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะยังไม่มีความรู้สึกอารมณ์อยากจะหาความสำราญนะคะแต่ว่าปกติแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ปีนี้กับปีที่แล้วใกล้เคียงกันนะคะ ลลูกค้าช่วงกุมภาพันธ์คือหมายถึงว่าถ้าเปรียบเทียบกุมภากับกุมภานะคะจะประมาณกันแต่ว่าถ้าถ้าถามเป็นระยะทั้งปีกุมภาพันธ์คนโสดจะเข้ามามากกว่าเดือนอื่นๆ
นี่อาจเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งของภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาการเมือง ซึ่งธุรกิจเหล่านี้ในปีหนึ่งหนึ่งอาจมีระยะเวลาการสร้างรายได้แค่ปีละครั้ง ดังนั้นในปีหน้าจึงได้แต่หวังว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะเข้าสู่ภาวะปกติ และปัญหาความขัดแย้งนี้จะหมดไปจากประเทศไทย อย่างน้อยก็เพื่อภาคธุรกิจได้ลืมตาอ้าปาก และทำให้ทุกภาคส่วนสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยไปได้ ทีมข่าวเศรษฐกิจเนชั่นทีวี รายงาน ค่ะไปต่อกันที่สินค้ายอดนิยมในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นะคะ นอกจากจะเป็นดอกกุหลาบแล้ว ก็ยังมีตุ๊กตาหรือว่าช็อกโกแลตค่ะ ที่ผู้คนนิยมมอบหาซื้อให้แก่กันนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาไปดูนะคะ ว่าตอนนี้บรรดาห้างร้านต่างๆ ก็ได้มีการจัดโปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นยอดขาย อย่างห้างแบรนด์ดังจากสวีเดนนะคะ ก็ได้มีการจัดโปรโมชั่นเหมือนกัน ติดตามรายงานจากคุณกนกวรรณมณีแสงสาครค่ะ
เทศกาลวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักในปีนี้เชื่อได้ว่ายังเป็นอีกหนึ่งปีที่เหล่าบรรดาคู่รักจะออกมาจับจ่ายใช้สอยใช้เวลาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับธุรกิจที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นร้านจัดดอกไม้ต่อเนื่องไปจนถึงร้าน gift shop ของขวัญตามห้างสรรพสินค้าต่างๆโดยสินค้าหลักๆยอดนิยมที่ขายดีมากในช่วงเทศกาลความรักอย่างดอกกุหลาบแล้วช็อกโกแลตตุ๊กตาและของตกแต่งบ้านสไตล์หวานๆน่ารักคืออีกสินค้าหลักๆที่ขายดีไม่แพ้กันยกตัวอย่างเช่นห้างอีเกียยังได้จัดโปรโมชั่นขายช็อกโกแลตราคาถูกในโซนซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อดึงดูดใจลูกค้าด้วย
ก็สำหรับซูเปอร์มาร์เก็ตในของอีเกียนะคะ โปรโมชั่นสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นดาร์กช็อกโกแลตที่นำเข้ามาจากสวีเดนนะคะ เพียงชิ้นละ ห้าสิบห้า บาทค่ะ แต่ตอนนี้โปรโมชั่นสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ซื้อ สอง ชิ้นแถม หนึ่ง ชิ้นค่ะ ก็ถ้าใครสนใจมาที่อีเกียได้นะคะ
นอกเหนือจากในส่วนของสินค้าอย่างช็อกโกแลตที่จะขายดีในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์แล้วนะคะตุ๊กตาค่ะแล้วก็ของใช้น่ารักน่ารักนะคะที่เป็นโทนสีชมพูหรือว่าสีแดงนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้ายอดฮิตในช่วงเทศกาลนี้ค่ะอย่างโปรโมชั่นของห้างอีเกียนะคะนี่ค่ะเขาก็จะขายตุ๊กตาหมอนหัวใจตัวนี้นะคะอยู่ที่ประมาณราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะส่วนตุ๊กตาน่ารักน่ารักที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะก็สนนราคาอยู่ที่ตัวละประมาณไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งและการขายสินค้าราคาไม่แพงถือเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ทางการตลาดที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีแถมยังช่วยให้กลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายของกรุงเทพที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีใช้จ่ายเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยสำหรับช่วงเทศกาลนี้เห็นได้จากตัวเลขเศรษฐกิจที่ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดการณ์การจับจ่ายใช้สอยในช่วงวาเลนไทน์ปีนี้ว่าจะเพิ่มขึ้นจากปีก่อน เจ็ดถึง แปดเปอร์เซ็นต์ โดยมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท และมีค่าเฉลี่ยในการใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ บาทต่อคน เรียกได้ว่าสวนกระแสกับสถานการณ์เศรษฐกิจภาพรวมของไทยในปัจจุบัน หลังจากการใช้จ่ายของประชาชนชะลอตัวลง ซึ่งส่วนหนึ่งมีผลมาจากสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้น นพกร ยงทองถ่ายภาพ กนกวรรณมณีแสงสาคร เนชั่นทีวี รายงาน
ค่ะไปต่อกันที่โครงการรับจำนำข้าวนะคะทางด้านธนาคารออมสินค่ะก็ได้ออกมายืนยันนะคะว่าได้มีการปล่อยกู้ให้ธกส.โดยที่ไม่มีกระทรวงการคลังออกมาค้ำประกันค่ะ โดยที่ทางด้านผู้อำนวยการธนาคารออมสินนายวรวิทย์ชัยลิมปมนตรีกล่าวยืนยันธนาคารได้ปล่อยเงินกู้ในตลาดอินเตอร์แบงก์ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรแล้ว ห้าพัน ล้านบาทเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยไม่มีกระทรวงการคลังเข้ามาค้ำประกันแต่อย่างใดและการปล่อยกู้นี้ออมสินก็ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวส่วนกรณีที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายธีรชัยภูวนาถวนานุบาลออกมาวิจารณ์ถึงรายงานข่าวที่นายกิติรัตน์ ณ ระนองรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสัญญาจะออกหนังสือค้ำประกันหนี้ให้ภายหลังนั้น นายวรวิทย์กล่าวว่านายธีรชัยเข้าใจผิดเพราะหากออมสินต้องการค้ำประกันเงินกู้จากกระทรวงการคลังก็ต้องเข้าร่วมประมูลการปล่อยกู้ให้กับคลังตามหนังสือเชิญชวนให้ร่วมประมูลปล่อยเงินกู้ ส่วนปัญหาการต่อต้านจากสหภาพแรงงานออมสินต่อการปล่อยกู้โครงการรับจำนำข้าวนั้น นายวรวิทย์กล่าวนะคะว่าได้คุยกับสหภาพแรงงานของธนาคารออมสินแล้วถึงเรื่องของการปล่อยกู้ครั้งนี้โดยยืนยันว่าจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวแต่เมื่อธนาคารรัฐอื่นมีความเดือดร้อนเรื่องสภาพคล่องก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือในตลาดอินเตอร์แบงก์ ค่ะไปต่อกันที่ทางด้านสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทยนะคะออกมาระบุว่าขณะนี้ยังไม่เห็นสัญญาณการผิดชำระหนี้หลังเกิดภาวะเศรษฐกิจและปัญหาการเมืองในขณะนี้ค่ะ ทางด้านประธานสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทยนายอนุชาติดีประเสริฐเปิดเผยสถานการณ์เศรษฐกิจและปัญหาการเมืองที่เกิดขึ้นยืดเยื้อมาเป็นเวลา สามถึงสี่ เดือนขณะนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบที่เห็นเด่นชัดต่อภาพรวมธุรกิจเช่าซื้อแต่หากสถานการณ์ยังยืดเยื้อออกไปอีกระยะหนึ่งนะคะก็จะส่งผลกระทบต่อลูกค้าเช่าซื้อได้บ้างส่วนกลุ่มลูกค้าที่เป็นชาวนาจริงๆนั้นส่วนใหญ่ใช้บริการสถาบันการเงินของรัฐมากกว่าสถาบันการเงินเอกชนโดยนายเอกชาตินะคะได้มีการระบุว่าสถาบันการเงินทุกแห่งมีระบบคัดกรองคัดเลือกลูกค้าอยู่แล้วหากเศรษฐกิจกระทบกับลูกค้าจริงสถาบันการเงินก็ไม่ปล่อยลูกหนี้ค้างค่างวด หนึ่งถึงสอง เดือนทุกสถาบันการเงินมีการดูแลลูกค้าตลอดเวลาเมื่อติดต่อไปยังลูกค้า ก็จะมีการให้ชำระค่างวดนะคะก็จะมีการช่วยลูกหนี้ทันทีเพื่อไม่ให้ลูกหนี้กลายเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล สำหรับพฤติกรรมลูกค้าเช่าซื้อที่ส่วนใหญ่เป็นลูกค้ารายย่อยจะให้ความสำคัญกับรถยนต์มากเพราะนำรถยนต์ไปใช้ในการทำมาหากินและที่สำคัญสินเชื่อรถยนต์เฉลี่ยรายเดือนนะคะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทต่อคน และมีระยะเวลาการผ่อนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ ปีซึ่งถือว่าต่ำกว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยที่มียอดสินเชื่อเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท มีระยะเวลาการผ่อนชำระเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ปีหากลูกค้าเช่าซื้อไม่สามารถผ่อนค่างวดไหวก็นำรถยนต์ออกมาขายได้ง่ายกว่าบ้านแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงในปีนี้ค่ะก็คือยอดสินเชื่อใหม่เพราะยอดรถยนต์ใหม่นะคะมีอัตราที่ลดลงและหากเศรษฐกิจไม่ดีประชาชนอาจชะลอซื้อรถยนต์ใหม่โดยใช้รถยนต์คันเดิมออกไปก่อนในปีนี้ค่ะ ค่ะช่วงนี้หมดเวลาของเก็บตกเศรษฐกิจแล้วนะคะกลับไปพบกับคุณบรรจงคุณอุมาพรกันค่ะ